หวัดดีเปื้อนๆ มาแววมาแวว EP 3 สำหรับเปื้อนๆ คนใดตั้งหน้าตั้งตารอ เจียงใหม่-ปีนังมาเลเซีย 6วัน 5คืน ฉบับภาษาติดลบ หลังจากตี้เฮาพักตี้เลอแอมบาสซี่ 2คืนแล้วแม่นก่อ เฮาก็ย้ายไปแหมตี้พักนึ่งเป๋นคืนตี้ 3 ก็จองเมื่อคืนบ่าดิบบ่าเดี่ยวเลยสู ผ่านทราเวลโลก้านะ ช่วงตี้เฮาจองก็ตรงกับพัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนเริ่มจะมาแอ่วนักละ ราคาก็จะแปงขึ้นเน่อสู แนะนำว่าถ้าใผใค่มาแอ่ว หื้อแพลนไว้ก่อน แต่ดีที่สุดถ้าอีลึกตึกตักอย่างเฮานี่ก็จะประมาณเนี้ย ป๊า ใจหายเหมือนกันนะเนี่ย เฮาก็ฮ้องแกร็บปาไปตี้พัก ก็ห่างกับตี้พักเก่าประมาณ 3 นาที เฮาก็เพลิดเพลินกับสองข้างตาง เฮาชอบผ่อบ้านเมืองเปิ้น มันน่าฮักดีอะสูเขา แป๊บๆ กำเดียวก็ถึงละสู เลยตัดโค้งมาเหียหน่อย ตี้พักใหม่เฮาก็ใก้กับตึกเดอะจอร์จ ตี้เปิ้นจั่งมาถ่ายรูปเช็คอินกั๋น เอาละเจ้า พอถึงสักกำฝนก็ลงซิซิซิ เฮาก็มาพักตี้โรงแรม
ไอแลนด์ซิตี้โฮเทล
มาถึงปุ๊บเฮาก็เข้าไปเช็คอิน แล้วก็ปากั๋นขึ้นตี้พักอยู่จั๊น 2 ก็จะมีก้าธรรมเนียมภาษีนักท่องเที่ยว คนละ 2 ริงกิตเน่อ อันนี้ภายในห้องเปิ้นก็จะเป๋นประมาณนี้เน่อ พักสองคน ห้องหมอกพอดีพอดี ในห้องพักก็จะมีตี้แต่งตั๋ว แล้วก็มีห้องน้ำ สูมันใจ๊จะใดนี่ <laughs> จะบอกว่าตี้ฉี่ตี้พักแรกเปิ้นมีหัวหื้อไง เฮาตกสเกิร์ตบ่ได้ก็ใจ๊เหมือนสายยางบ้านเฮานะ ก่อนจะแอ่วเฮาก็ไปใส่ข้าวกั๋นก่อน ตี้ฮ้านเดอะการ์เด้นต้มยำ อยู่ตรงข้ามเยื้องๆ ตี้พักเฮานะ เปิดเมนูกอยก็ได้ชาเย็นมากิ๋นก่อนเลย <laughs> ชานมอยาก เฮาก็สั่งผัดผักบุ้ง ต้มยำทะเล ข้าวเปล่า
อันนี้นะเป๋นผัดผักบุ้งนะเจ้า เป๋นผัดผักบุ้งบ้านเปิ้น คล้ายๆ กับบ้านเฮานะเจ้า
นี่กุ้งตั๋วใหญ่อยู่เน่อ เฮาก็ใค่อยากอาหารไทยก็เลยมาจัดสักหน่อย เหมือนเปิ้นจะใส่กะปิไปหน่อย
อร่อยสู แซ่บแซ่บเหมาะ เป๋นต้มยำกุ้งบ้านเฮาเนี่ยเจ้า ต้มยำทะเล โอ้ย ปลาหมึกก็น้อยจิ๋วหลิว
เติมพลังเสร็จแล้ว เฮาก็ฮ้องแกร็บปาเฮาไปวัด Kek lok si หรือว่าวัดเขาเต่าเน่อสูเขา ก็จะห่างจากตี้พักใหม่เฮาประมาณสักเกิ่งชั่วโมงป๋าย เฮาชอบดูวิวสองหล่ายข้างตางเปิ้น สังเกตกู้คลิปนะ เฮาจะถ่ายกู้ช็อตเลย แหมสักกำก็จะแผวแล้วเน่อสูเขา หั้นหั้นหั้น เริ่มหันภูเขา เริ่มหันดอยที่สุดเฮาก็มาถึงวัดแล้ว
ใน
วัดกว้างขนาดเลย เปิ้นก็จะมีหื้อขึ้นเคเบิลคาร์หรือรถรางน้อย สำหรับคนตี้เตียวบ่ไหว แต่อย่างเฮาเขาเป๋นนักสู้ค่ะ ก็ตึงเตียวขึ้นไปเจ้า <laughs> ว่าแล้วก็เตียวเข้าไปเลย นี่วิวงามขนาดเลย ผ่อแลสูเขา เฮามาถึงก็ประมาณบ่าย 3 เกิ่ง แต่วัดเปิ้นปิด 5 โมง มีเวลาชั่วโมงเกิ่ง เฮาต้องรีบเลยเจ้า อุ้ย มีเต่าอยู่ในน้ำตวย เต่ามากหน้าหลายต๋าก็อยู่ในบ่อน้ำ น่าฮักขนาดสูเขา เฮามาปุ๊บนะ เต่าเหมือนฮู้คิงอะ ฟั่งมาหาเฮาอีก เต่าตี้นี่เปิ้นจอยเลิงปอยขนาด <laughs> เดี๋ยวเฮาจะปากั๋นไปหื้อผักบุ้งเต่า ตี้นี่ลุงเปิ้นอู้ไทยด้วยนะเจ้า
ขอบคุณค่ะ
อยู่นะ ไม่มีใครนะ มี
และก็เป๋นตี้แรกตี้เฮาใจ๊แบงค์ 20 ไทยบ้านเฮา เฮ้ย สูเขา กึ๊ดผ่อแล เต่าหมู่นี้ฮู้กำขนาด เฮาเอาผักบุ้งมาเนี่ย แล้วก็นางก็ปากั๋นมาลุ่มกั๋นนี่หว่า <laughs> น่าฮักอะ ตายแล้วเจ้า น้องเต่าดูสิ เราเอาผักบุ้งมาเนี่ย แล้วน้องอะรู้กันนะคะ แล้วน้องก็พากันมาเลย ดูดิ อุ้ย น่ารักเวอร์ อุ้ย
มาลุมมาตุ้มกั๋นแวว โอ้ย บ่ได้ไปจุดไหนละเจ้า ก็อยู่กับเต่าแน่
<laughs> วัดเปิ้นกว้างมากๆ เลย วัด Kek lok si เป๋นวัดพุทธตี้ใหญ่ตี้สุด และมีจื้อเสียงตี้สุดแห่งหนึ่งในประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่เมืองแอร์อีตัมบนเกาะปีนัง รูปปั้นเต่าใหญ่ขนาด วันนี้เฮามาแอ่วกั๋นตี้ไหน
วัดเขาเต่าค่ะ Kek lok si
โอเค
ที่มาเลเซีย
เต่าตั๋วใหญ่ๆ เนี่ย ใหญ่กว่าเต่า
อันนี้เฮาก็ฉายบรรยากาศตังบนหื้อสูเขาผ่อกอย ปุ้น ไล่ตังปุ้นก็จะเป๋นตี้เปิ้นขึ้นเคเบิลไทหรือรถราง แล้วก็จะมีหลายขั้นไดหื้อเฮาขึ้น ขั้นไดก็คือบันไดเน่อ
ตอนนี้นะเจ้า กี้นะ อู้วิดีโอเนาะ อู้ในคลิปเป๋น 10 กว่าคลิป มาเปิดผ่อแหมกำ <laughs> โอ้โห เมื่อเป๋นว่าถ่ายก้าฮูปนะเจ้า ก๋านไล่ยาวตั้งแต่ตังขึ้นเนาะ ตังขึ้นวัดเนาะของมาเลเซียนะ ไล่ขึ้นมาถึงตังบนนี่ ธัมโม สรุปคือเฮาเป๋นถ่ายฮูปไปเหีย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่นะคะ
มาแอ่วมันก็ต้องมีอุปสรรคกั๋นพ่องเนาะสูเขา
คือแบบว่าท้อใจ๋อะ อู้ไปเยอะมากตะกี้อะ บ่เป๋นหยัง บ่เป๋นหยังอะ นี่คือเฮาขึ้นแต๊เนาะ อีแต๊เปื้อไปกราบไหว้ แล้วก็ตี้นี่นะเปิ้นเป๋นวัดใหญ่ตี้สุด รีวิววัดมาเยอะแล้ว วันนี้เฮามารีวิววัดตี้มาเลเซียต่างประเทศกั๋นดูพ่อง ปกติก็จะเป๋นวัดเจียงใหม่เนาะ หื้อจะก้ายกั๋นพ่องละ <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศนะเจ้า ตะเพเนาะ
เฮาก็ขึ้นมาแผวตางตี้เปิ้นเอารถยนต์ขึ้นไปได้ รถตู้รถหยังเปิ้นก็ปากั๋นขึ้นไป สุดยอด เฮาก็ปากั๋นเตียวขึ้นมาแผวตังบนละเจ้า รถเปิ้นก็เคลื่อนไปจอดตรงลานตี้เปิ้นมีตี้จอดรถหื้อ
วัดงามงาม ฟีลเหมือนเฮามาเมืองจีนเลยอะ
วัด Kek lok si หมายถึงวัดแห่งความสุขสูงสุด หรือวัดสุขาวดี ศาสนาพุทธเน้นแบบมหายาน แต่มีการผสมผสานกับวัฒนธรรมเตาและขงจื๊อ สร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1890 หรือ พ.ศ. 2433 บ่าเดี่ยวนี้เฮาก็จะเตียวขึ้นไปกราบไหว้พระตังในวัด
ไฮไลท์สำคัญ เจดีย์พระพุทธเจ้าแห่งหมื่นพระหัตถ์ ผสมผสานศิลปะจีนไทยพม่า แล้วก็จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ความสูงประมาณ 30 เมตร โคมไฟและประดับประดาช่วงตรุษจีนงดงามมาก เป็นช่วงเวลานิยมไปแอ่ว
นี่ก็จะเป๋นริบบิ้นขอพร นี่ก็จะเป๋นตู้บริจาค ภายในอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตึงสามพระองค์ เฮาก็เข้ามากราบไหว้เปิ้นแต่ละองค์ ขอพร ขอโจค ขอลาภ เฮากำลังมาสังเกตสูเขา โคมไฟเปิ้นก็รายล้อมไปด้วยรูปพระพุทธรูป วิจิตรงดงามตระการต๋าแต๊ๆ เลย ส่วนฝาผนังของวัดเปิ้นก็จะมีพระพุทธรูปเรียงรายเต็มนี่ เฮาก็ฉายเพดานวัดหื้อสูเขาผ่อกอย ลายสวยงาม กราบไหว้พระขอพรแล้ว เฮาก็ปากั๋นมาปู๋จากำไล ก็จะมีหลายสีหื้อเลือก สาธุเจ้า เฮาก็เลือกลายไม้ๆ งามดี เปิ้นก็มีหื้อทำบุญแบบกระบงกระเบื้องเหมือนบ้านเฮา แบบไทยบ้านเฮาเลยอะ ก็จะมีโซนของฝากตี้ระลึกหลายอย่างหื้อเฮาได้ดูสะปะสะเปะ เฮาก็มาผ่อธูปเทียน เตียนเปิ้นก็จะเป๋นแบบเหมือนขวดโหลอะสู แล้วก็จะแบบคล้ายๆ เหมือนสับปะรดอะ รูปร่างน้อยก๋างใหญ่ เฮาก็เลือกไซส์น้อย 12 ริงกิต จุดไหว้พระขอพรแหมรอบ แล้วเฮาก็เอาเตียนเปิ้นมาวางตังนอกเพ
อันนี้คือวิวหลังฝนตกนะเจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนอะ
อากาศต๋อนนี้บ่ฮ้อนเลยเจ้า เย็นดีอะ ก็ฉายวิว 360 องศาหื้อสูเขาผ่อกอย คืองามแบบต๋าแตกขนาดสูเขา อากาศตี้นี่หลังฝนตกคือแบบเย็น อากาศก๋ำลังดี ต๋อนนี้เวลาประมาณ 4 โมงมะแลง แล้วเดี๋ยวเฮาจะเตียวข้ามไปแหมตึกนึ่ง ต๋อนเฮามาแอ่วนี่นะ บางมุมบางจุดเปิ้นก็ปรับปรุง เสียดายขนาดเลย วันตี้เฮาไปอะ ไปเถิงปอบ่าย 3 เกิ่งแล้วอะ สูเขา ก็เลยบ่ได้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมสักกำ มัวกับย้ายตี้พักนะ โอ้ย เลยทำอะหยังจ๊าไปหมดอะ อุ้ย ฝั่งเจ้าแม่กวนอิมก็ต้องขึ้นเคเบิลคาร์ไป บ่อั้นสูเขาเตียวบ่ค่อยแน่ วันนั้นนะประมาณชั่วโมงเกิ่งอะ 5 โมงป๋ายยังบ่แล้วอะ เปิ้นปิดวัดแล้วนะเจ้า โซนลายตังเพนะสู อย่างงามเลย เฮาชอบขนาด คือเหมือนมาเมืองจีนแต๊ๆ เลยอะ ปากั๋นสปีดเร่งทำเวลาเลยเจ้า <laughs> แนะนำวัดนี้มาเจ๊าๆ กั๋นเต๊อะ วิวน่าจะดีเหลือนี้ขนาด ข้อแข้งก็เริ่มคลอนแล้วนะเจ้า
คือเปิ้นก็จะเป๋นขั้นไดก้อยๆ ขึ้นนะเจ้า ก็จะมีหลายช่วงเหมือนกั๋นเนอะตี้ขึ้นขั้นไดนี่นะ แต่คือวิวงาม
ก็จวนกั๋นมาถ่ายรูปเช็คอินเซลฟงเซลฟี่กั๋นตี้นี้เหียหน่อย เตียวเข้ามาลายตังในก็ร้องว้าวได้แหมสูเขา เลิศอะ ไปฮับชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ กั๋นเลยเน่อ โซนลายเพก็จะไปดูเจดีย์ ก็จะเสี้ยงคนละ 2 ริงกิต เพราะเฮาต้องขึ้นไปไหว้เจดีย์หมื่นพระพุทธ ลวดผ่อวิวบรรยากาศตังบน เฮาก็เตียวเข้ามากราบไหว้พระขอพร เจดีย์พระโพธิสัตว์พันมือ เฮากำลังจะเตียวขึ้นไปกราบไหว้ มีความสูงประมาณเจ็ดจั๊น ผสมผสานศิลปะแบบจีนไว้ตี้ฐาน ส่วนไทยอยู่ยอดเจดีย์ และพม่าคืออยู่องค์ก๋าง เฮาก็กึ๊ดว่าเฮาจะต้องขึ้นไปถึงจั๊น 7 หื้อได้สูเขา ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ เฮาได้มาแอ่ววัดมาเลเซียแล้ว เฮาต้องสู้ต้องไฟท์เจ้า
ข้อแข็งต้องดี ถ้าบ่ดีขึ้นยากเจ้า
มันก็อิดแต๊อยู่เน่อ แต่ก็ม่วนดี ได้มาผจญภัย ได้มากราบไหว้พระ ขึ้นมาตังบนเจดีย์นี่นะ หันวิวสุดลูกหูลูกต๋า งามกู้มุมเลยอะ เฮาขึ้นปอจะถึงจั๊น 7 ละเจ้า ละเปิ้นปิดปรับปรุง ก็เลยได้เตียวลงขั้นไดมาแหมลายนึ่ง เตียวเข้ามาในฮูวงกลม ก็จะปะพระพุทธรูปเรียงแหลบเรียงรายกั๋นงามขนาด คลิปนี้ก็ใจ๊กำว่างามได้เปืองแต๊ๆ ต๋อนนี้ก็เกือบจะ 5 โมงละสู เปิ้นจะปิดประตู๋ละ เฮาก็ต้องรีบทำเวลาขึ้นมากราบไหว้พระแหมตึก แต่ส่วนมากเปิ้นก็จะปิดประตู๋บางจุด หรือเฮามาบ่จับฮ่อมจับลาย เปิ้นบ่ฮู้สู เปิ้นก่ำลังปิดปรับปรุงหลายโซนอยู่ <laughs> ก็เลยปากั๋นจวนลงขั้นไดมา มาถ่ายฮูปตังลุ่มเอา ถ่ายฮูปอะหยังแล้วปุ๊บ เฮาก็จะไปหมู่บ้านชาวประมง หรือฮ้องว่าชิวเจ็ตตี้ เป๋นท่าเรือชิวเจ็ตตี้ เป๋นนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวตี้โดดเด่นของเมืองจอร์จทาวน์ มาเถิงกั๋นแล้วเน่อสู ก็จะปะศาลจีน เฮาก็ปากั๋นเตียวเข้าไปตังใน เดินชมบ้านเรือนและวิถีชีวิตชุมชน ในนี้ก็จะเป๋นบ้านไม้ฮิมทะเลแบบดั้งเดิม บ้านไม้ของชาวชุมชนเชื้อสายจีน ส่วนใหญ่ก็จะมีฮ้านก๊าและของตี้ระลึกท้องถิ่นเป๋นส่วนใหญ่ หื้อบรรยากาศย้อนยุคตี้หาชมได้ยากในปัจจุบัน สูเขา บางหลังก็เปิดเป๋นโฮมสเตย์ คาเฟ่ หรือฮ้านขายของตี้ระลึก
ต๋อนนี้เฮามาหมู่บ้านชาวประมงนะเจ้า คือต๋อนเนี้ยรอบ 1 ทุ่ม แต่คือฟีลบรรยากาศก็คือว่ายังเปล่งอยู่เลย ยังสว่างอยู่เลยนะเจ้าต๋อนนี้นะ
นี่ลูสูเขา จะถ่ายฮูปมุมนี้ก็น่าฮักขนาด เปิ้นก็มีโซนหื้อถ่ายฮูปหลายโซนเน่อ
คือวิวบรรยากาศต๋อนนี้คือบ่มืดเลยนะเจ้า ยังเปล่งแสงเล่งอยู่เลย
ส่วนมากคนตี้มาแอ่วก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นตี้นี่ บรรยากาศยามแลงก็ม่วนไปแหมแบบเน่อ แดดบ่ฮ้อนดี ใผมาแอ่วชิวเจ็ตตี้นี้ก็บ่มีก้าเข้าชมเน่อสู เปิดตึงวัน 9 โมงถึง 3 ทุ่ม สูเขาฮู้ก่อ ชิวเจ็ตตี้ได้ฮับก๋านขึ้นทะเบียนเป๋นส่วนนึ่งของมรดกโลกยูเนสโกในจอร์จทาวน์ เฮาก็ปามาถ่ายรูปเก๋ๆ ดิ้นแข่งไปมา
ฝนลงเม็ดแล้วนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้นะ
ทำไมมันตกอยู่ตรงนู้น
ฝนลงเจ้า ไปหลบกั๋น
อย่างใดนี่ว่าจะถ่ายรูปสักกำสู อุ้ย มาตกอะหยังบ่าเดี่ยวนี้ วันเฮามาก็ตก วันเฮาบ่มายังบ่ตก
สวัสดีค่ะ Thank you.
เชียงใหม่
เกาลาจี ข้าวหมู
เกาลาจี เออ เชียงใหม่
อร่อยมาก
โอ้ very good.
เฮาก็มาแวะจิมหม้อฉีแหมละ งบ 5 ลิง คลุกถั่วลำอะ นัวนุกนุก ตลบอบอวลในปากขนาดสู กิ๋นหน้าฮ้านบ่ปอ เอามาถ่ายรูปเต๊ะๆ แยงๆ แหม ลำกู้ตี้กู้มุมแต๊ เอาไปเอามาก็เริ่มหิวข้าวละสู เฮาก็ปากั๋นเตียวมาตังนอก อันนี้ก็จะเป๋นศาลจีน เตียวไปอิดไปก็มาแวะจิมหวานเย็นสักหน่อย หวานเย็นน้อยโหน่ง จื้อจิมิจะเหมาะขนาด อื้อหือ สดชื่นดีแท้
ร้านอาหารเต็มเลย เออ เข้าในห้างเลย ว่าอยากกินบะหมี่กุ้ง
เฮาก็ปากั๋นเตียวเซาะของกิ๋นว่าจะไปตังหลายใดดี หลายตังใดตังใดก็น่ากิ๋นกู้อย่างเลยสู โซนนี้ก็จะเป๋นคล้ายๆ ศูนย์อาหาร ใดๆ ไหนว่าหิวข้าว เอาไปเอามา มาจดหมี่แสวก่อนละ เติมความหวานน้ำตาลเข้าเส้นเลือด <laughs> สรุปเฮาก็ปิ๊กมากิ๋นข้าวกิ๋นน้ำตี้ฮิมถนนแถวหน้าชิวเจ็ตตี้ นางเกดพิราช นางก็สั่งเสาวรสใส่บ๊วย และเฮาก็ปากั๋นสั่งเกี๊ยวน้ำมากิ๋น น้ำซุปก็เตะฮูดังขนาดสู หอมๆ ของคาวของหวานมีหลายอย่างหื้อเฮาเลือกกิ๋น ใผสั่งข้าวก็ต้องสั่งน้ำตวยเน่อ เพราะโต๊ะตี้เฮานั่งคือเป๋นของร้านน้ำ น้องเปิ้นก็ปากั๋นมาเล่นดนตรี เดินกล้องสนับสนุนก๋านเฮียนเหมือนบ้านเฮานะ เล่นเพลงม่วนขนาด อิ่มก็มากิ๋นลกๆ ต่อ ติดใจ๋น้ำจิ้ม ศาลจีนตี้นี่นักขนาด ตี้นี่เปิ้นนับถือเทพเจ้ากั๋น กิ๋นอะหยังแล้วเฮาก็ปากั๋นปิ๊กตี้พัก แล้วก็มาเตียวเล่นแถวตึกเดอะจอร์จ ตะแลดแต๊ดแต่ต๋ำนี่ไปมา สีสันยามค่ำคืนเมืองเปิ้นอย่างงามเลยสูเขา ปิดต๊ายไปกับเมืองงามๆ บ้านเปิ้น EP 4 เฮาจะไปไหนกั๋นต่อ ติดต๋ามรอดู ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อ aungaungkhonchicchic คนนี้ตวยเน่อสูเขา เปาะจบ